เปลี่ยนเสื้อแล้วครับ แต่งตัวให้เรียบร้อยดูเป็นผู้ดี
วันนี้พามากินอะไรคะ ได้ข่าวว่าเป็นร้านที่จองยากมาก
เอพิเคียวครับ จองได้แบบฟลุกๆ
มันเป็นร้านยังไงคะอธิบายให้ฟัง
เป็นร้าน3ดาวที่ดีที่สุดในความคิดของฟู้ดดี้
โรงแรม Le Bristol
เลอบิสโตรเป็นโรงแรมโบราณ ครั้งนี้เราเลือกแต่เมนูโรงแรมโบราณร้านก็โบราณ
เจอกับร้านกระเป๋าน่ารักมากๆเลยอ่ะ แม่จะไปไหนได้แม่ก็ต้องอยู่แถวนี้ ร้านไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าลายม่านน่ารัก อุ๊ปส์มาแล้วอ่ะ อย่างรวดเร็วเลยอ่ะ
วันนี้เลือกกินเป็น tasting menu
มี7คอร์สนะคะ จานแรกมาเขาให้กินจากซ้ายไปขวา เป็นมูสนะคะ
สมกับเป็นมิชลิน3ดาวไหมครับ
มาก ขนมปัง texture แบบกรอบนะคะ พี่ช้างกัดให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงขนมปังค่ะ ได้ยินเสียงการกรอบไหมคะ texture ข้างในคือแบบข้างนอกกรอบแล้วข้างในนุ่มอะรสมาก แค่ขนมปังกับเนยละ ไวน์ก็คือ
มันน่าจะดมได้นะ
หอมไหมล่ะ จากไข่ใบเมื่อกี้มาเป็นไก่จานนี้แล้ว
Smell very good like cognac กลิ่นดีมากๆ ดีไหมครับ
เนื้อ
แล้ว
อกไก่ที่นุ่มที่สุดที่เคยกินมา
ลอง
ไก่จานที่2เป็นส่วน น่องนะ แม่กินจะไม่ไหวแล้วนะ กินไม่ไหวแล้วบ๊าบ้า อยากส่งให้ลูกชายดูจริงๆ น้องเหมาเหมา ของชอบเลยของคนชอบของหวานเนี่ย กินได้หมดเลยนะคะ ไม่ใช่พลาสติกนะคะอันนั้นเป็นน้ำตาล
อร่อยไหม ว้าว
เหมือนกะทินะ
ใช่ใช่ใช่มีความเหมือนกะทิมาก
กะทิค่ะ อธิบายว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกับจานของหวานคะ
อ๋อ กินไม่หมด เชฟจะร้องไห้ แล้วก็จะด่าพนักงาน ต้องกินให้หมดนะครับ
พนักงานเลยบอกว่า
กินเถอะ ถ้าอยู่ไม่กินเดี๋ยวเชฟด่าไอ
กินดิ
ก็กินนะ แต่มันก็อร่อยนะ
อร่อยนะคะ แต่ว่าพอชั่นมันเยอะจริงๆค่ะ จานสุดท้าย
ช็อกโกแลตเหรอมูสโอเค อันนี้ต้องกินหลังช็อกโกแลตด้วยนะ
หลังช็อกโกแลตนะคะ คุณพามาทานร้านอะไรคะ
เลอเอมโบรซี
ออกเสียงถูกใช่ไหม
อาจจะไม่ถูก ร้านนี้เป็น ร้านมิชลิน3ดาวเก่าแก่มาก
สิ่งที่จะบอกว่าคือเรื่องของบริการน่ะ ซึ่งเรารู้สึกประทับใจมากเลยนะคะ ซึ่งการบริการก็เป็นส่วนที่เขาจะได้ดาวหรือไม่ได้ดาวก็อยู่ที่เรื่องของการบริการด้วย เขาจะน่า รักมาก
Thank you.
มีคุยทีเล่นทีจริง แล้วก็เขา nice นะคะ เนาะชอบบริการเนี่ย
ร้านโบแรม
อ้าวมาแล้ว starter มาแล้ว สิ่งที่ฉันประทับใจในการมาครั้งนี้นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของขนมปัง ซึ่งแบบทำไมเขาอร่อยทุกอันเลยอ่ะ เขาเป็นต้นตำรับอะเนาะ
ร้านนี้มันจะไม่มาเป็นจานเล็กๆแบบมิชลินร้านอื่นมันมาจานเบ้อเร่อเฮ้อเลยกินแบบโบราณแบบคลาสสิกอันนี้ดูดีมาก
อยากจะบอกว่าพอทานเป็นมื้อเย็นแล้วมัน2 ทุ่มกว่ามันเท่ากับตี 1บ้านเรา ดึกมากบ้านเราอะรู้สึกหมดพลังอ๋ออยากไปที่เตียงมากกว่า อร่อยมาก และแล้วมื้อนี้เราก็จบไปอย่างง่วงสุดๆนะคะ แต่ว่า ขนมอร่อยมาก สุดๆ สุดๆของช็อกโกแลตนะคะ ห้องอาหารเช้าของเรานะคะ โยเกิร์ตนี่มาจา
มาจากร้านดัง
กร้านดัง ห้องอาหารแล้วก็แบบงามมากแม่จ้า
ห้องอาหารเป็นวังเก่า
เชฟนี่เอง ชอบหลังคาที่นี่นะ ทุกที่จะต้องมีความแบบ อลังการ painting คนที่ชอบช็อกโกแลตนะคะ ก็คือดูความเข้มข้นของเขา เข้มข้นมากนะคะ แล้วเขาจะให้นมมาเลยมาเติม เป็นนมร้อน แค่นี้ค่ะเวลาทานช็อกโกแลตของที่นี่
ขนมปังจากเชฟเซดิกโกเล
ซึ่งเป็นเชฟที่มีชื่อเสียง
มิชลิน2ดาว
โอ้ ว้าว ต้องอย่างนี้นี่เองอ่ะ ต้องมีโฟมด้วยนะ มาที่นี่ผักไม่ค่อยได้เลย ได้เป็นขนมปัง อยากจะให้ดูการผ่าฝัก โอ้ ดูเหมือนแข็งแต่ว่าพอจิ้มเข้าไปแล้วมันจะแบบมีความเหนียวหนึบ Smoke sardine นะคะ ของดิฉันค่ะทำไมมันต่างกันขนาดนั้นล่ะคะ แต่อยากจะบอกว่าขนมปังฝรั่งเศสที่นี่นะคะดูแบบไม่มีอะไรเลยแต่ก็อร่อยอะข้างนอกกรอบข้างในนุ่มแบบ
ปังราปันบาเก็ต
texture แบบเหนียวหนืด love ขนมปังฝรั่งเศส จะบอกว่าโรงแรมนะคะ เป็นวังเก่านะคะ ดีไซน์ก็จะเป็นแบบมีความคลาสสิกนะคะ เก่าโบราณ อาหารก็อร่อยด้วยแหละ แม่ love มื้อเย็นสุดท้ายของเรานะคะ เราก็มาที่ร้านที่ดูจะเป็น local นิดนึงนะคะ ได้กินอาหาร ที่เราชอบทานอย่างมากนั่นก็คือ
อันนี้คืออะไรครับ Bon appétit
อะไรแบบนี้ ฟอกรา อยากจะกินอาหารเอเชียมากนะคะ ก็เลยมีคนแนะนำมาที่ร้านเฝอ14 คนแน่น ต้องรอคิวกัน นานแน่ๆ เฝอ อุ๊ย มีใส่ผ้าคีริ้วด้วย เส้นมีความหนึบอะน้ำซุปดีอะ
ไปกินเวียดนามรสชาติไม่ใช่แบบนี้นะ
เนาะ อันนี้ดีเลย หลังจากโควิดนะคะ เรียกได้ว่าการซื้อของหรือการทานอาหารอะไรที่นี่ค่อนข้างยากนะคะ เรื่องร้านอาหารนะคะ ก็จะต้องโทรไปจองนะคะ และสำหรับคนที่ปุบปับอยากกิน walk in เข้าไปเนี่ย ก็คือจะต้องไปรอคิวหลุดค่ะ อาจจะต้องไปต่อคิวอยู่หน้าร้าน แล้วก็ คิวถ้าเกิดว่าคนที่เขาโทรมาจองเขาไม่มา เราก็จะได้เป็นคิวหลุด โอ้โฮ ค่อนข้างเสียเวลา แล้วก็ ใช้เวลาในการต้องเข้าคิวรออะไรต่างๆ มากมายเลยอะค่ะ ลองไหมอะ คุณลองไหมอะ มันแปลก
ช้างว่าเดินรอบนึงก่อนแล้วซื้อ ถ้าเดินแล้วซื้อไปเรื่อยซื้อไปเรื่อย จะไม่เข้าใจเพราะว่ามีอะไรบ้าง
ชอบอยู่คำหนึ่งนะคะ เขาบอกว่ามาที่นี่นะคะ กระเป๋านะคะ ไว้ข้างหน้าเป็นของเรา ถ้าไว้ข้างหลังจะเป็นของเขาค่ะ ระวังการล้วงกระเป๋านะคะที่ ขอภาพนิ่งหน่อย ขอภาพนิ่ง